คณิตศาสตร์หน่วยที่สี่รูปสี่เหลี่ยมและรูปสามเหลี่ยมป ห้า นะคะ หนึ่ง รูปสี่เหลี่ยมในข้อใดมีมุมภายในเป็นมุมฉากทั้งหมด ตอบกอไก่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สอง รูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกันหนึ่งคู่คือข้อใด ตอบคอควายรูปสี่เหลี่ยมคางหมู สาม รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนมีลักษณะที่เหมือนกันคือข้อใด ตอบคอควายมีด้านทั้งสี่ด้านยาวเท่ากัน สี่ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีลักษณะที่สำคัญคือข้อใด ตอบขอไข่ มุมแต่ละมุม ก้าง กลางกลาง
มุมแต่ละมุม
กลาง
กลางเท่ากับ
มุมแต่ละมุมกลางเท่ากับเก้าสิบองศา และด้านทั้งสี่ยาวเท่า กัน
อืมนั่นคือสี่เหลี่ยมอะไร
จัตุรัส ห้า รูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านเท่ากันสองคู่คือข้อใด ตอบงองูรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน หก รูปสี่เหลี่ยมชนิดใดไม่มีโอกาสที่มีมุมหนึ่ง มุมใดเป็นมุมฉาก ตอบงองูรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เจ็ด รูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกันสองคู่คือรูปสี่เหลี่ยมในข้อใด ตอบงองู จัตุรัสด้านขนานขนมเปียกปูน แปด รูปสี่เหลี่ยมในข้อใดไม่มีแกนสมมาตร ตอบคอควายรูปสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า เก้า รูปสี่เหลี่ยมในข้อใดมีแกนสมมาตรสี่แกนและสองแกนตามลำดับ ตอบกอไก่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สิบ มีกระดาษรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนขนาดขนาดเท่ากันสองแผ่น นำมาต่อกันจะเกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใด ตอบขอไข่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน สิบเอ็ด รูปสี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าถ้าตัดตามแนวเส้นทแยงมุม จะเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด ตอบขอไข่ รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก สิบสอง รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีสมบัติต่างจากรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าในข้อใด ตอบงองู รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีด้านเท่ากันสองด้าน สิบสาม รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีมุม A เท่ากับ หกสิบ องศา รูปสามเหลี่ยมมีมุม B เท่ากับ เจ็ดสิบ องศา รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใด ตอบกอไก่ รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า สิบสี่ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาว ห้า เซนติเมตร แปด เซนติเมตร และ แปด เซนติเมตร เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมชนิดใด ตอบคอควาย รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สิบห้า รูปสามเหลี่ยมในข้อใดมีแกนสมมาตรได้มากกว่าหนึ่งแกน ตอบคอควาย รูปสามเหลี่ยมด้านเท่า สิบหก ข้อใดคือสมบัติของรูปสามเหลี่ยม ตอบงองู มีมุมภายในรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบแปด รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก มีมุมหนึ่งกลาง หกสิบ องศา มุมที่เหลือกลางกี่องศา ตอบกอไก่ เก้าสิบ องศา และ สามสิบ องศา สิบแปด รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วมีมุมที่ฐานก้างฐานกลาง สี่สิบห้า องศา รูปสามเหลี่ยมรูปนี้จะเป็นรูปสามเหลี่ยมชนิดใดได้อีก ตอบขอไข่ รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก สิบเก้า รูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่ง มีมุมภายในสองมุมรวมกันได้ เก้าสิบสี่ องศา มุมภายในที่เหลือกลางกี่องศา ตอบขอไข่ แปดสิบหก องศา ยี่สิบ รูปในข้อรูปใดเป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เอ บี ซี ตอบคอควาย มุม A เท่ากับ ห้าสิบ องศา มุม B เท่ากับ แปดสิบ องศา มุม C เท่ากับ ห้าสิบ องศา จบไปแล้วนะคะ